ครับชุดนี้ก็เป็นพลอยบุษราคัมสีเหลืองอ่อนนะครับ หรือว่าเหลืองมะนาวนะครับ ชุดเหลืองอ่อนๆเหลือง เหลืองอ่อนๆดี แขกชอบนะครับ เขาเรียกว่าบุตรมะนาว เป็นทั้งสีขาวสีเหลืองอ่อน แขกจะชอบสีนี้มากราคาก็จะแพงสีนี้สำหรับแขกนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง ร้านเจนาเชย หรือร้าน j gems chan จังหวัดจันทบุรีครับ เราขายพลอยแท้ทุกเม็ดเนื้อแข็ง โดยมากจะเน้นพลอยไทยพลอยจันทบุรีเนื้อแข็งนะครับ ท่านจะรับไป ขาย ก็ติดต่อได้นะครับท่านสนใจอยากจะทำธุรกิจเรื่องค้าขายพลอยแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนก็ติดต่อร้านเจนาเชยเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ